เนาะตอนนี้ใครเล่นก็ดังนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าไม่ขอปิดกั้นงานแสดงอีกต่อไปครับสำหรับนักแสดงหนุ่มเต้ย ธโนทัยเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าอยากมีโอกาสลองเล่นซีรีส์วายดูบ้างเหมือนกันถ้าเกิดมีติดต่อมาก็พร้อมเล่นเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยก็ไม่ติดเพราะว่ามันคืองานหลังจากนี้ก็เตรียมตัวจริงจังกับงานแสดงมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้รับเล่นละครสักเท่าไหร่ครับ
อีกรูปหนึ่งนะเป็นหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่ง
เอานะเอานะบทวายเนี่ย
อ่า
จริงๆทุกวันนี้นะครับรับสมัครบทวายจะอยู่ที่อายุ 18-25 นะครับ <laughs> มีบทลุงไหมครับ
มันยังเล่นได้ไม่ใช่เออ
<laughs> ถ้ามีเนี่ยอย่างเงี้ยแบบโหตอนนั้นพี่พูดไปเล่นๆว่าถ้ามีนะบทแบบเช่นผู้ชายมันจะได้แต่งงานกับผู้หญิงแล้วมันไม่ได้แต่งสุดท้ายมันไปคบกับผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่รับได้ไม่มีปัญหาพี่ไม่กลัวอะไรต่อไปแล้ว
เอออืม ภาพลักษณ์หลังด้วยกับบทบาทนี้คือถ้าเกิดใครก้าวเข้ามาในวงการวายอะไรเงี้ยภาพลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ
จริงปะ
จริง
<laughs> คือเราก็ต้องห้ามมีความรักอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวหมายถึงว่าคนเขาดูเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเห็นอยู่ อ๋อโอเค แต่ผมไม่มายเลยผมไม่มายคือเอาเต๋าเราตอนเนี้ยตั้งแต่เราเลิกกับแฟนเรานะเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากเป็นคนที่ทั้ง
เออ
เพศตรงข้ามก็รักเราและเพศเดียวกันก็รักเราอะ
อืม
เราอยากได้ความรู้สึกนี้กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่ติดกับเรื่องความรักถ้าเกิดได้เล่น
ไม่ติดเลยไม่ติดเลย ไม่มีปัญหา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ